เรื่องย่อละคร ปาฏิหาริย์รักแม่โพสพ ออนแอร์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19:05 น.ทางช่อง 3 เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ 17 พฤษภาคมนี้ เรื่องราวของความหวัง ชาวนาไทยจบชั้นม.6 ต้องมาสลับร่างกับภาคภูมิ ผู้บริหารใหญ่ นักธุรกิจหนุ่มเจ้าของบริษัทไทยฟาร์ม ผู้นำเกษตรครบวงจร ยึดการทำนาบนหลังคนมานาน หากเขาเซ็นสัญญาธุรกิจร่วมกับอเมริกา จะนำภัยพิบัติครั้งใหญ่มาสู่วงการข้าวไทย ร้อนถึงพระแม่โพสพที่เห็นว่าข้าวไทยคงหมดอนาคต ชาวนาไทยคงเป็นแรงงานทาส จึงส่งเทพธิดาขวัญข้าวมายังโลกมนุษย์ เพื่อระงับเหตุเภทภัย และให้ภาคภูมิเปลี่ยนความคิดในครั้งนี้ เทพธิดาขวัญข้าวแอบขโมยเมล็ดข้าวผสานใจของวิเศษบนสวรรค์มาให้ภาคภูมิและความหวัง โดยเข้าใจผิดว่าเมล็ดข้าวนี้จะทำให้ภาคภูมิเข้าใจหัวอกชาวนามากขึ้น แต่ทว่าผลของมันกลับทำให้ทั้งสองคนสลับร่างกัน ทั้งคู่ตื่นมาพร้อมกับสร้อยคอรูปเมล็ดข้าวที่แกะยังไงก็แกะไม่ออก ภาคภูมิที่ตื่นขึ้นมาในบ้านไม้ส่อมซ่อจะพังแหล่ไม่พังแหล่แถมอยู่ในร่างของความหวัง พ่อสมหมาย แม่สายใจ และน้องพาฝัน น้องสาวตัวเล็กของความหวัง รวมถึงพ่อผู้ใหญ่เด็ด และไอ้ขวด ลูกชายจอมทะเล้นของพ่อผู้ใหญ่ น้องหนูนา สาวสวยประจำหมู่บ้าน ลูกสาวกำนันเป็ดที่ความหวังแอบหลงรัก ทุกคนแห่มาเยี่ยมภาคภูมิด้วยความเป็นห่วง เพราะเข้าใจว่าภาคภูมิประสบอุบัติเหตุความจำเสื่อม จึงพาไปยังไร่นาเพื่อทบทวนความจำ แต่ไม่มีผลอันใด ภาคภูมิรับความเปลี่ยนแปลงฉบับฉับพลันนี้ไม่ได้ จากมาดผู้ชายสุดเนียบกลับต้องมาเจอสิ่งรอบตัวอันแสนสกปรก อาหารแต่ละมื้อก็มีแต่ผักหญ้า เนื้อสัตว์ที่กินก็มีแต่จำพวกกบเขียดในนา อ้วกแทบพุ่ง เขาทนไม่ไหวถึงขนาดคิดหนีแต่ไม่มีเงิน เทพธิดาขวัญข้าวปรากฏตัวขึ้น และบอกให้ภาคภูมิยอมแพ้และรับชะตากรรมนี้ ขวัญข้าวสนุกสนานที่ได้แกล้งภาคภูมิ อีกด้านหนึ่ง ณ คฤหาสน์กลางกรุงอันหรูหรา ความหวังตื่นขึ้นมาพบกับเครื่องใช้ไฮเทคมากมายรอบตัว ตารางงาน CEO ยาวเป็นหางว่าว แถมยังมีแฟนสาวชื่อฟ้าใหม่ ไฮโซสาว ชีวิตติดหรู ฟุ่มเฟือย อะไรก็ไม่โหดร้าย เท่ากับที่เขาต้องบริหารงานทุกสิ่งอย่างแทนภาคภูมิ จะเป็นไปได้อย่างไร ในเมื่อความรู้ก็น้อย แค่ม.6 ภาษาอังกฤษไม่กระดิก แต่เทพธิดาขวัญข้าวว่า ความหวังรู้เรื่องข้าว ดีกว่าใครทุกคนในบริษัทนี้ การปรากฏตัวของความหวังนำความเปลี่ยนแปลงมาสู่บริษัท จากผู้บริหารมาดเนียบ โหด หน้าเลือดในอดีต กลายมาเป็นผู้บริหารที่มีสัมมาคารวะที่สุด ยกมือไหว้ตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูงจนถึงยามหน้าบริษัท ความหวังปฏิวัติองค์กรให้เห็นค่าของข้าว บุญคุณของชาวนา ก่อนเข้างาน พนักงานทุกคนต้องท่องกลอนระลึกคุณข้าวว่า ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า หลายคนเหนื่อยยาก และอื่นๆ จนกลายเป็นวัฒนธรรมใหม่ขององค์กรนี้ ฟ้าใหม่เป็นงงว่าทำไมชายคนรักถึงเปลี่ยนไป จากผู้ชายมาดเท่ ผู้นำแฟชั่น ฉลาด รอบรู้ทุกสิ่งอย่าง กลายเป็นคนซื่อบื้อ ไร้รสนิยม อาหารหรูกินไม่เป็น ชอบโซ้ยแต่ส้มตำจนรับไม่ได้เลยจริงๆ ขวัญข้าวหลอกภาคภูมิว่าจะเสกให้สลับร่างกับควาย ทั้งขู่ต่างๆนานามากมาย ทั้งที่ขวัญข้าวไม่มีพลังวิเศษใดๆ ในที่สุด ภาคภูมิที่รักความสะอาดสุดๆ ก็ต้องเอาเท้าเหยียบโคลนหน้าขยะแขยง เพียงแค่เห็นไส้เดือนกิ้งกือก็ต้องเป็นลมในทันที ในวันต้อนรับตัวแทนบริษัท OMG จากอเมริกาเพื่อคุยเรื่องสัญญา ขวัญข้าวบอกความหวังว่า ถ้าเขาถามอะไรก็ให้ตอบแค่ yes no okay งานนี้ความหวังพูดผิดถูกจนต้องใช้ล่ามเป็นการด่วน ข้อตกลงที่เอาเปรียบชาวนาทำให้ความหวังของขึ้น เทศนาฝรั่งชุดใหญ่ก่อนจะยกเลิกสัญญา ข่าวการยกเลิกสัญญาเป็นที่ถูกใจของชาวนาทั่วประเทศ แต่ภาคภูมิกลับโมโหที่บริษัทต้องพังพินาศเพราะความหวัง ขวัญข้าวขู่ว่าถ้าไม่อยากให้บริษัทพังไปกว่านี้ให้รีบไปไถนา ความหวังกับภาคภูมิจะกลับร่างเดิมได้ เมื่อภาคภูมิทำนาสำเร็จเท่านั้น นั่นทำให้ภาคภูมิเริ่มต้นเรียนรู้ชีวิตของคนทำนา หลายอย่างต้องใช้การ FaceTime จากกลางทุ่งไปหาความหวังที่บริษัท ขวัญข้าวโดนเจ้าแม่โพสพเรียกไปตำหนิที่แอบเอาข้าวผสานใจไปใช้ จึงลงโทษให้ไปช่วยภาคภูมิในฐานะมนุษย์ ไม่มีอิทธิฤทธิ์ใดๆ ยกเว้นวันพระ พร้อมกำชับว่าเมื่อไร่นาของความหวังแข็งแรง ขวัญข้าวจะแข็งแรงตามไปด้วย แต่ถ้าไร่นาไม่แข็งแรง ขวัญข้าวก็จะป่วยตามไปด้วย ข้าวผสานใจเมล็ดนี้ยังมีความลับอื่นๆซ่อนอยู่ เช่น สีของข้าวจะบอกความคิดของภาคภูมิ สีขาวจะบอกว่าความคิดทัศนคติของภาคภูมิเปลี่ยนไปในทางที่ดี อยากให้ภาคภูมิคืนร่างเดิม ก็แค่กินข้าวเมล็ดนี้เท่านั้นเอง แต่ขวัญข้าวเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเพื่อหลอกภาคภูมิต่อไป ขวัญข้าวอ้างว่าเป็นลูกสาวคนโตของผู้ใหญ่ ชื่อว่าข้าวสวย แต่ภาคภูมิเรียกเธอว่าข้าวต้ม เพราะชอบหลอกต้มตุ๋น ภาคภูมิวางแผนการทำนา แต่ก็เจออุปสรรคมากมาย ทั้งไม่มีเงินซื้อเมล็ดพันธุ์ เป็นหนี้ ควายป่วย จนภาคภูมิต้องเอาตัวรอด โดยการปลูกผักปลูกหญ้า เก็บไข่ไปขาย ภาคภูมิคิดค้นสมุนไพรตัวใหม่ ลองผิดลองถูก โดยมีข้าวสวยคอยช่วยให้คำแนะนำ จากคู่กัดกลายเป็นคู่คิด ภาคภูมิคิดค้นอุปกรณ์ต่างๆ ในการทำนาและอื่นๆ จาก CEO สุดเนี้ยบ เริ่มมีจิตวิญญาณชาวนาเพิ่มขึ้น จนกลายเป็นชาวนาเต็มตัว แต่ทว่าเส้นทางรักของทั้งคู่ยังมีหนูนามาสกัดดาวรุ่ง เป็นก้างขวางคอ เรียกร้องความสนใจของภาคภูมิอยู่เรื่อย ผ่านเวลาทางด้านฟ้าใหม่ เริ่มเข้าใจความหวังที่หวังดีกับชาวนามากขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่ง ภาคภูมิกลับมาที่บริษัท และพบว่าบริษัทของตนรวมไปถึงบ้านของตัวเอง เปลี่ยนแปลงไปราวฟ้ากับเหว สวนหรูสไตล์ยุโรปหน้าบ้าน กลับกลายเป็นนาข้าวทดลอง บริษัทระดับ ISO กลับกลายเป็นธุรกิจครอบครัว บริหารงานแบบลูกทุ่งไปแล้ว ภาคภูมิอยากกลับมาจัดการบริษัทอย่างใกล้ชิดเหมือนเดิม กลับมาหนนี้ฟ้าใหม่รู้สึกคุ้นกับภาคภูมิในร่างความหวัง และความหวังเห็นคนรักมาเจอกันกลับรู้สึกเสียใจอกหัก พยายามหลีกทางให้เพราะรู้ว่าตัวเองเป็นแค่ตัวปลอมเท่านั้น เช่นเดียวกับหนูนาที่ยุแยงให้ข้าวสวยกับภาคภูมิผิดใจกันข้าวสวยยิ่งเสียใจแอบไปร้องไห้จนน้ำท่วมทุ่งภาคภูมิกลับมาเห็นน้ำท่วมทุ่งก็ตกใจรีบปลอบง้อข้าวสวยและเกือบหลุดปากพูดความในใจที่มีต่อขวัญข้าวออกไปทุ่งนาจึงกลับมาเป็นปกติอีกครั้งความเอาใจใส่ของภาคภูมิที่มีต่อนาข้าวทำให้สร้อยคอรูปเมล็ดข้าวที่คอข้าวสวยกลายเป็นสีชมพูสดใสภาคภูมิแปลกใจว่าทำไมข้าวสวยจึงบอกว่าเพราะไร่นาได้รับความรักภาคภูมิอาศัยจังหวะนี้บอกความรู้สึกดีๆที่มีกับข้าวสวย ด้านความหวังเองก็ตัดสินใจถามฟ้าใหม่ตรงๆเธอบอกว่ารักภาคภูมิคนนี้มากกว่าคนเดิมด้วยซ้ำแต่ไม่ทันไรภาคภูมิก็ต้องเผชิญกับปัญหาอีกครั้งเมื่อไร่นาโดนเพี้ยจู่โจมอย่างหนักจนเกือบหมดไร่และปัญหาไร่นาจมน้ำทุกอย่างที่เริ่มต้นมาต้องกลับมาตั้งต้นนับหนึ่งอีกครั้งขณะที่ข้าวสวยก็เจ็บป่วยตามวาจาสิทธิ์ของพระแม่โพสพ ความหวังบอกภาคภูมิว่าปัญหาเหล่านี้คือสิ่งที่ชาวนาชาวสวนต้องเผชิญกับชะตากรรมเช่นนี้แทบทุกครัวเรือน ภาคภูมินับหนึ่งใหม่อีกครั้งทำพิธีไหว้พระแม่โพสพให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดูแลข้าวภาคภูมิและทุกคนช่วยกันหว่านเมล็ดข้าวลงพื้นนาอีกครั้งเมื่อต้นข้าวเริ่มออกรวงข้าวสวยก็เริ่มสวยวันสวยคืนตามต้นข้าวในนามีหนุ่มๆมาตามจีบเต็มไปหมด ปัญหาเรื่องการลงทุนกับบริษัท OMG ของอเมริกากำลังจะกลับมาอีกครั้งผไทพ่อของภาคภูมิกลับมาจากต่างประเทศพร้อมกับนักลงทุนของบริษัท OMG เพื่อทำโครงการขายที่นาหมายจะให้ชาวนาขายที่ดินแล้วมารับจ้างเป็นพนักงานทำนาแทนความหวังและภาคภูมิจึงหลอกนักลงทุนไปเห็นความยากลำบากของชาวนาก่อนเซ็นสัญญาและก็ได้ผลปรากฏว่าต่างชาติขอแค่ซื้อข้าวไทยเท่านั้นไม่คิดจะร่วมผลิตหนูนาเดินหน้าพิสูจน์ว่าขวัญข้าวไม่ใช่คนด้วยการใช้ยาฆ่าแมลงกับข้าวในนาหรือสารธิดาขวัญข้าวแต่ภาคภูมิกลับมาช่วยไว้ทัน ผ่านเวลาจนถึงฤดูเก็บเกี่ยวในงานเลี้ยงฉลองที่หมู่บ้านหลังตักข้าวเข้าปากทั้งคู่ก็สลบไปในนิมิตแม่โพสพขอโทษที่ทำให้ทั้งสองสลับร่างกันแต่ทั้งคู่ยินดีที่จะใช้ร่างใหม่นี้ดำเนินชีวิตต่อไป หลังกลับสู่โลกปกติภาคภูมิและความหวังจึงรีบกลับเข้าบริษัททันทีเพื่อไปทำสัญญาภาคภูมิตั้งชื่อพันธุ์ข้าวใหม่ว่าข้าวสมหวังเมื่อจัดการทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีภาคภูมิจึงกลับมาที่หมู่บ้านเพื่อหาข้าวสวยแต่ครั้งนี้ภาคภูมิรู้จากพ่อผู้ใหญ่ว่าตนไม่มีลูกสาวมีขวดเป็นลูกชายคนเดียวซ้ำร้ายทุกคนในหมู่บ้านไม่มีใครรู้จักข้าวสวยเลย ความหวังบอกกับภาคภูมิว่าเทพธิดาขวัญข้าวได้กลับไปที่ของเธอแล้ว และเทพธิดาขวัญข้าวได้บอกตนว่าเธอเกิดมาเพื่อคุ้มครองข้าว ให้มนุษย์มีข้าวกิน และเจริญเติบโตเป็นคนดี แค่นี้เทพธิดาขวัญข้าวก็พอใจแล้ว ภาคภูมิบอกว่าจะมีใครรู้ไหมว่าพันธุ์ข้าวที่ดีที่สุดนั้นเกิดจากภารกิจของเทพธิดาขวัญข้าว ภาคภูมิใช้เวลากับการพัฒนาพันธุ์ข้าว เป็นที่ปรึกษาให้ความหวัง โดยนำความรู้จากการที่ตนได้เป็นชาวนา มาผสมผสานบูรณาการกับความรู้ด้านการจัดการธุรกิจ จากทำนาบนหลังชาวนา จึงกลายเป็นการพึ่งพาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อให้ชาวนาไทยลืมตาอ้าปากได้ ผืนแผ่นดินไทยเต็มไปด้วยสีเขียวของทุ่งนา พระแม่โพสพจึงให้รางวัลขวัญข้าว อนุญาตให้ขวัญข้าว ลางานกลับไปใช้ชีวิตที่โลกมนุษย์ และอยู่กับภาคภูมิได้เป็นเวลา 50 ปีในโลกมนุษย์ หรือ 1 เดือนในโลกสวรรค์ ดังนั้นเทพธิดาขวัญข้าวจึงลาพักร้อนไปอยู่กับภาคภูมิบนท้องนาอันอุดมสมบูรณ์ในโลกมนุษย์อีกครั้ง ส่วนฟ้าใหม่ก็มีชีวิตรักกับความหวัง อย่าลืมกดแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวและเรื่องย่อจากละครออนไลน์นะครับ